อ่าข้อที่ สิบเก้า นะคะ ข้อที่ สิบเก้า โจทย์บอกว่า on slide three delete the comment อ่าข้อนี้สั้นนะก็คือข้อนี้คือเขาให้ไป on slide ก็คือให้ไปที่สไลด์ที่สามนะคะปกติโจทย์พวกนี้มันจะมีบอกว่าไปทำงานที่สไลด์ไหนนะคะ แต่ละคนอาจเจอสไลด์อ่าหมายเลขสไลด์ไม่เหมือนกันสำหรับข้อนี้ให้ไปที่ on slide three ก็คือสไลด์สามนะก็คลิกเลือกสไลด์ที่สามนะคะ เขาบอกว่าให้ delete the comment ก็คือให้ลบคอมเมนต์นะคะ ที่เหนือสไลด์ออกนะคะ อันนี้ไม่ได้ระบุว่าลบกี่อันนะคะ แสดงว่าน่าจะมีอันเดียวนะคะ ซึ่งในข้อสอบเขามีสไลด์ออกคอมเมนต์ให้วิธีการคือนะคะ ให้เราไปที่รีวิวนะคะ ให้ไปเราไปกดที่รีวิวบางคนอาจจะไม่เจอที่รีวิว ให้ไปที่รีวิวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ delete นะคะ delete อ่าพอไปที่แล้วนะคะ มันจะมีให้เลือก delete สองอันนะคะ delete สองอันนะกรณีที่อ่าเราไม่ได้ว่าลบอ่าคอมเมนต์ไหนนะคะ คราวนี้ delete สองอันนี้มีอะไรบ้าง มันจะ delete all group นะคะ on the current slide กับ delete all group in this presentation อันนี้ต่างกันนะคะ ถ้าเป็น on the current slide ก็คือเป็นการลบคอมเมนต์ในสไลด์ปัจจุบันที่ทำงานอยู่ แต่ถ้าเป็น delete นะคะ all group นะคะ in this presentation หมายความว่าเป็นการลบคอมเมนต์ในทุกๆสไลด์ใน presentation ที่เปิดอยู่นะคะ แต่ในโจทย์นี้เขาบอกให้ทำที่สไลด์ที่ สาม สไลด์เดียว เพราะนั้นให้เลือกอันตรงกลางนะคะ ก็คือ delete all markup on the current slide นะก็กด delete ตัวนี้ไปคอมเมนต์ก็จะหายไปนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็กด next เพื่อไปงานทำการสอบในข้อต่อไปได้